สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้กำลัง แยกกล้ากระท่อม ลงถุงดำนะคะ นี้เป็นกล้าที่ ได้เพาะเอาไว้นะคะ ตอนนี้ความสูง ของต้นก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไม้บรรทัดมาวัด นะคะ รากก็ ประมาณนี้ ก็ได้แยกใส่ถุงดำไว้ บางส่วนแล้วนะคะ ใส่ถุงดำก็ เหมือนจะโตเร็วขึ้นนะคะ ดินที่ใช้นะคะ ดินที่ใช้ลง แยกใส่ถุง ก็ใช้ดิน ดินถุงสำเร็จ ที่ซื้อมาตามร้านขายดินทั่วไปนะคะ เป็นสูตรรวม ซื้อมา หกถุงร้อยนะคะ เป็นดินสูตร ขุยไผ่ผสมขี้ค้างคาว ค่ะ ก็ เท่านั้นเลยไม่ไม่ได้ผสมอะไรเพิ่มเติมนะคะ เทออกจากถุงก็ นะคะ ประมาณนี้ ดินขุยไผ่ผสม ขี้ค้างคาว นี่ค่ะ ลงถุงดำ อันนี้เป็นถุงดำที่เตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกก้า ใส่ถุง แล้วก็รดน้ำลงไป อันนี้รดน้ำแล้วนะคะ รดน้ำแล้ว ค่ะ พอรดน้ำเสร็จ ก็เตรียมที่จะเอาก้ามาลงก็เอานิ้ว เนี่ยค่ะ เพื่อความสะดวกเอานิ้วคว้านๆให้มัน เป็นรูพอประมาณนะคะ รูเท่าๆกับ ต้นที่เราจะเอามาใส่ นะคะ ก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาจากในถาดหลุมเลยนะคะ ดึงขึ้นมา ตรงๆ ก็ในถาดหลุมก็ ก่อนจะดึงขึ้นมาก็รดน้ำก่อนนะคะ รดน้ำจนเปียกชุ่ม แล้วก็ สามารถดึงขึ้นมาได้เลย มันก็จะขึ้นมา ประมาณนี้ เนี่ยค่ะราก ดึงขึ้นมาทั้งต้นเลยนะคะ ก็เอาใส่ใน นะคะ รูที่เราเตรียมไว้ แล้วก็วาง วางลงไป ประมาณนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวให้ดูตอนหยิบอีกที นะคะ ดึงขึ้นมาปึ้ง นะคะ มีราก ทุกต้น แล้วก็ วางลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะวางให้เสร็จทั้งหมดก่อนแล้วเราค่อย กบ โคนมันอีกทีหนึ่ง เอาต้นไหนต้นนี้ก็ได้ อืม นะคะให้ดูราก โฟกัสไหม โอเค วางลงไปเลยนะคะ วางลงไปเฉยๆเลยค่ะ หยิบวาง หยิบวาง ก็จะเร็วนิดนึง เดี๋ยวเราวางเสร็จหมดทุกต้นแล้วเราก็ เอามือ ปิดๆที่โคนแล้วก็ อาจจะเติมดินเข้าไปนิดนึงนะคะ ให้มันเต็มๆ พอเราวางลงไปแล้วมันจะมี ช่องว่างระหว่างต้นนะ ก็เอานิ้ว เบาๆนะคะ เดี๋ยวราก เดี๋ยวรากเขาจะขาด นะคะ ประมาณนี้ แล้วมันจะมี พื้นที่เหลือประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ เอาดินมาโรย นิดนึง เลย เบาๆ กดเบาๆ นี่ มือนึงถือกล้อง มือนึงใส่ดิน จะไม่ถนัดเท่าไหร่ นะคะ ประมาณนี้ นั่นนะคะ พอเสร็จหมดทุกต้นแล้วก็ รดน้ำอีกนิดนึง แล้วก็ไปวางไว้ ตอนนี้ก็เลี้ยงไว้ใต้ ชายคาบ้านก่อนนะคะ ก็มีแสงส่องถึงนะคะ แต่ ตรงนี้จะไม่โดนแดดอะค่ะทั้งวัน จะร่มแต่ก็มีแสงเนี่ย แสงแดดจะอยู่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเงาของตัวบ้าน แล้วก็วางไว้ใต้ชายคา ช่วงนี้สองสามวันนี้มีฝนตกค่ะ อันนี้เป็นน้ำฝนกระเด็นมา ก็ได้กินน้ำฝนไปด้วย ดีเลย นะคะ เพื่อนๆลอง แยกกันดูนะคะ สำหรับใครที่ เพาะไว้แล้วก็ต้นมันได้ขนาดแล้ว ก็ลองแยกใส่ถุงดำดูค่ะ มันก็จะโตเร็ว กว่าอยู่ในถาดหลุม โอเคค่ะ เพื่อนๆมีอะไรสงสัย คอมเมนต์ ฝากไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบให้กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ